ที่ห้านะครับ วันที่เก้าสองเดี๋ยวมาเจอกันตอนเที่ยงตรงแบบนี้อีกนะครับผมตอนนี้เราจะมาจำแนกแต่ละรุ่นนะครับผมให้ให้ดูนะครับผมแล้วก็ฝากถึงโครงการของวีป้าด้วยตอนนี้ก็จะมี โครงการใหม่ออกมาเยอะมากของเรานะครับฝากนะครับผมเกษตรไม่ใช่ดิ <laughs> ศูนย์แน็คโดรนนะครับผมภาคเหนือนะครับผมเรามี ศูนย์บริการทุกจังหวัดภาคเหนือนะครับยกเว้นแม่ฮ่องสอนกับน่านแค่นั้นนะครับยังไม่มีนะครับนอกนั้นเรามีทุกจังหวัดนะครับใกล้ที่ไหนเข้าที่นั้นได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผม
สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของเฮียเบิ้ลแน็คโดรนนะครับผมกิติภูมิหรือน้องแอลนะครับพี่แอลหรือลุงแอลก็ได้วันนี้จะมาเป็นเหมือนกับว่า เอ็ม ซี จำเป็นเนาะที่จะมาเที่ยวในเรื่องของที่นี่คืองานเกษตรแฟร์นะครับที่จัดที่เกษตรของมช วันนี้เราจะพามาดูในเรื่องของบูธของบริษัทนะครับ Easy สองพันสิบแปด หรือว่าบูธของบริษัทแน็คโดรนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าอ่าเราจะมีโดรนในรุ่นต่างๆยังไงในงานนี้นะครับ อ่ะตามเข้ามาครับผมนะครับเราจะมาดูตั้งแต่รุ่นฮิตในรุ่นของยอดนิยมก่อนคือ Easy สองพัท นะครับ Easy สองพัทตัวนี้นะครับจะมี ทั้งหมดหกใบพัด นะครับถามว่าหกใบพัดเนี่ยข้อดีของมันคือยังไงนะครับเวลาที่เราใช้หกใบพัดข้อดีของมันคือมันจะสู้ในเรื่องของแรงลมนะครับในการที่บินกระแสลมแรงๆในความเสถียรนะครับมันจะมีความเสถียรที่มากกว่าแต่อาจจะมีอัตราการสิ้นเปลืองแบตนิดนึงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ Easy สองพัทตัวนี้หกใบพัดราคาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวจะมีน้องนะครับเดี๋ยวราคาเท่าไหร่รุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่เอ่ย อ่าเรามีโปรรับลมหนาวอ่า Easy สองพัทนะครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
สองแสนไม่ใช่เหรอ
สองแสนสองแสนค่ะแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
สองแสนกับแปดพันห้าร้อยบาทนะครับจะเป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองแสนแปดพันห้าร้อยบาทถ้าหนูว่าสองหมื่นนี้พี่ซื้อสามสิบลำเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นรุ่น มีโดรน ใช่ไหม
Easy Pro
อ่า Easy Pro นะครับโทษทีนะครับไม่เห็นนะครับรุ่นนี้จะเป็น Easy Pro ซึ่งเราจะแถมในเรื่องของมีนะครับตัวนี้คือหัวเจ็ตนะครับทีนี้หัวเจ็ตมันดี มันดียังไงนะครับในเรื่องของเวลาที่เราพ่นนะครับพวกเกี่ยวกับพืชไร่นะครับลำไยอ่าหรือว่าต้นไม้สูงๆนะครับหรือว่าไม้ผลนะครับตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการกระจายและการฟุ้งของน้ำยาได้ดีขึ้นอ่า Easy Pro นะครับเท่าไหร่จ๊ะตัวนี้
สองแสนสองหมื่นบาทค่ะ
สองแสนหกหมื่น บาทนะครับสองแสนหกหมื่นบาทได้อะไรมั่ง
เอ่อ อันนี้เป็นตัวเปล่าครับ
ตัวเปล่าใช่ไหมสองแสนหกหมื่นได้ตัวเปล่าเนาะโอเคนี่คือราคาเริ่มต้นใช่ไหมครับนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับให้มาตามหาพวกหนูๆที่งาน เนาะเราก็จะมี เอ็ม ซี สุดสวยนะครับซึ่งจะประจำอยู่ที่บูธและ เอ็ม ซี สุดหล่อทางโน้นนะครับซึ่งมันจะประจำอยู่บูธคอยให้บริการในการนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรุ่นใหญ่บ้างพี่บิ๊ก นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น รุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นรุ่น Easy ห้าค่ะ
ครับกี่ลิตรครับ
อ่า ความจุสำหรับถังพ่นนะคะ อยู่ที่สามสิบลิตรค่ะ
สามสิบลิตรโอ้โหสามสิบลิตรสุดยอดมากตัวถังสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเพื่อใช้ถังหวานได้
ได้ค่ะถ้าเป็นถังหวานนี่ก็จะเป็นสี่สิบลิตรค่ะ
ได้ไหมครับ จะเป็นสี่สิบลิตรเลยโอ้ถังหวานก็คือน้ำหนักทั้งหมดสี่สิบลิตร
ใช่ ใช่สี่สิบลิตร
ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาโปรรับลมหนาวตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาสองแสนหกหมื่นสองพันค่ะ
เฉพาะตัวลำ
เฉพาะตัวลำค่ะ
ครับราคาอย่างอื่นค่อยมาคุยกันในงานเพราะเรามีส่วนลดส่วนแถมเยอะมาก
ใช่ ใช่ ยิ่งต่อยิ่งจองในงานก็มีส่วนลดให้อีกหนึ่งหมื่นค่ะ
โอ้สุดยอดครับมีส่วนลดในงานได้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าทีนี้เรามาดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของบริษัทแน็คโดรนแต่ว่าเป็นของ ดี เจ ไอ ถูกไหมตัวนี้ ดี เจ ไอ หรือเปล่า อ่าหนูมาแนะนำตัวนี้หน่อยตัวนี้คือรุ่นอะไรอ่าหนูแนะนำหน่อยตัวนี้รุ่นอะไร
อันนี้เป็น ดี เจ ไอ รุ่น ที สามสิบ ค่ะ ความจุถังอยู่ที่ สามสิบ ลิตรค่ะ
โดรนนะครับมาเจอกับน้องๆนะครับ จะมีให้ข้อมูลนะครับเรื่องราคาแล้วก็ของแจกของแถมส่วนลดเยอะมาก
เยอะมากค่ะ มีเพียบ
งานนี้มีเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าแบบ เอาบินยี่สิบไร่สามสิบไร่วันละสามสิบไร่ไร่ละร้อยได้วันละสาม เดือนหนึ่งทำงานแค่ยี่สิบ ใครอยากจะแบบว่าครบเซตนะครับ เซตสี่
เซตสีนะคะอยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทค่ะ
สองแสนแปดนะครับ หลายๆท่านบอกไม่อยากมาแปลงแต่แปลงว่านะครับ ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่ารถไถ
ค่ะ
นะครับ รถไถแพงกว่านี้คันเป็นล้านคุณยังซื้อออกมาทำนะครับ เราซื้อโดรนออกมาเพื่อใช้งานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่า นอกจากในเรื่องของราคาตรงนี้เรามีอะไรแถมบ้างครับ
มีประกันชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุ
ครับ
นักบิน ประกันตกจากระบบนะคะ ประกันภัยบุคคลที่สามนะคะแล้วก็ขึ้นทะเบียนอนุญาตนักบินค่ะ
ครับ อย่างถูกต้อง
ใช่ตามกฎหมายแล้ว
อ่า ผมใช้เวลาพ่นสามไร่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เพราะห้านาทีพ่นเสร็จที่เหลือสิบห้าคือเมาส์มอยกับ <laughs> ลูกค้า
ขายของ
นะครับ ขายของอย่างเดียวมาเลยนานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
รุ่นนี้
รุ่นต่อไปเป็น
เป็นรุ่น Easy สาม ค่ะ รุ่นนี้เป็น สิบเจ็ด ลิตรเหมือนกัน แต่ว่ามี สี่ มอเตอร์ค่ะ เมื่อกี้จะเป็น หก มอเตอร์นะคะ
ลิตรทำไมมันต่างกันครับน้องวาดในเมื่อสิบเจ็ดลิตรเหมือนกัน
รุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์ สี่ มอเตอร์ค่ะ หรือว่า สี่ แขนนะคะ
ครับ
เมื่อกี้มันจะเป็น หกแขน
หกแขน
มันจะต่างกัน หกแขนใบ
อ่า หกกับสี่ได้ดีกว่า
ใบก็จะเยอะ
เหมือนกัน
ถ้า ถ้าเป็นหนูหนูเลือกสี่เพราะหนูว่ามันยกง่ายดี
อ่าสี่จะเหมาะกับการใช้งานในเรื่องของอ่าความสะดวกสบายเนาะแต่หกแขนก็จะได้ในเรื่องของอ่าความสู้ลมเนาะความเสถียรของมันใช่ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากมอเตอร์และใบพัดมีมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเจอลมแรงๆเนี่ยหกแขนไม่ค่อยจะแกว่งจะเหวี่ยงเท่าไหร่
ใช่
แต่สี่ใบพัดเนี่ยข้อดีคือน้ำหนักเบาเก็บง่าย
น้ำบอก เก็บง่ายยกง่าย
อ่าแล้วก็ประหยัดแบตนะครับนะครับและ
นะครับเรายังอยู่ต่อเนื่องกับงานเกษตรภาคเหนือนะครับวันที่แปดธันวาคมเรามี เสวนา ส่วนบริการรถรับส่งนะครับ หรือวิธีการเดินทางเข้ามาในงานเนี่ยสามารถมาได้หลากหลายช่องทางเช่นเดียวกัน
อ่านะครับผม นี่ก็ เป็นบูธของทาง
สมมติว่าถ้าท่านจะขึ้นรถจากทางในตัวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แน็คโดรนนะครับที่ร่วมกับ ดีป้านะครับจะอยู่
ก็จะมีจุดตรงบริบาลเอ่อบริการตรง
ทางโซน ตัดเข้าจาก
ตรงขนส่งมวลชนนะครับ
ทะเลสาบเนาะเข้ามาในซอยนะครับก็จะ
ที่สามารถนั่งรถตรงนั้นนั่งได้ฟรีนะครับแล้วก็
เลยบูธของดีป้าเข้ามานะครับก็
กรณีสมมติว่าไม่อยากมาเจอความแออัดภายในงานอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปจอดในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนั่งรถรางมาได้นะครับ
จะมาเป็นบูธของบริษัทแน็คโดรนนะครับ วันนี้เราก็เอามาทั้ง แน็คโดรนแล้วก็ดี เจ ไอนะครับผมนะฮะก็จะมีรุ่น
ก็มีบริการมาได้เช่นเดียวกันนะครับ
Easy Pro E
และก็รวมไปถึงถ้าเอามาจอดภายในงานนะครับ
อ่ามีโดรนแล้วก็
ก็จะมีบริการของเจ้าหน้าที่นะครับ
ดี เจ ไอนะครับผมนะฮะ
ที่จะนำพา
ใครสนใจนะครับผมเข้ามาเยี่ยมชมที่
ชี้ทางให้ท่านเนี่ย ได้จอดรถนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเก้า
บูธเราได้นะครับผม
จุดด้วยกันนะครับสามารถกระจายแต่ละที่ได้นะครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับจนถึง
ซึ่งจะเป็นรถทางเดียวอยู่แล้วนะครับ
สองทุ่มเนาะอ่าเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมี
แล้วก็สามารถ นั่งรถรางแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชม
น้องป๊อปนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวนะฮะทางดิป้านี้ก็เขาช่วยทางเกษตรกรนะครับผมเยอะนะครับเป็นให้เกษตรกรได้ใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตรแบบยั่งยืนนะครับผมนะฮะลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทางฝั่งดิป้านะครับผมมี
ภายในโซนกิจกรรมได้เลย นอกเหนือจากวันที่สี่
ร้านค้าที่เข้าร่วมกับ
ธันวาคมที่เป็นพรุ่งนี้ที่จะมีกิจกรรมไฮไลท์อะไรต่างๆที่จบไปแล้วนะครับ
ของดิป้าเยอะนะครับผมนะฮะลองเข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้าน โดรนที่เป็นพันธมิตร
วันที่ห้าที่เป็นวันหยุดยาวอีกวันหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี
กันนะครับผมนะฮะ อีกฟากหนึ่งของเรานะครับงานนี้มหกรรม
เอ่อถ้าโซนเวทีกลางก็จะมีการ meet and greet นะครับเอฟ
โดรนเลยนะครับผมหลายร้านมาก
ซี น้องพุทธบอยนะครับหมาน้อยนักรีวิวจากเพจพุทธบอยนะครับ
ไม่น่า มีนะแปด แปดบูธได้มั้งเนาะ อ่าเยอะมากครับผมโอเคนะครับผม
แล้วก็ตอนเย็นยังเป็นการแสดงของ
อ่านี่ครับก็มานะครับอ่าเดี๋ยวน้องป๊อปนะครับ
เอ่อพื้นบ้านล้านนานะครับของเอ่อคุณทวัฒน์เมืองเถินนะครับ
มานะครับผม นะฮะ
เอ่อ วี เอสกับ
เดี๋ยวถ้า
คุณผ่องพันธ์จอมทอง
นี่นะครับน้องป๊อปก็จะเป็นอ่าเจ้าหน้าที่นะครับผมประจำอยู่ที่บูธนะครับผม
วันที่หกธันวาครับก็เป็นเกี่ยวกับไฮไลท์เกี่ยวกับการแสดงรำวงย้อนยุคนะครับ
อ่าทางฝั่งโซนดีป้านะครับผมเดี๋ยวน้องว่านอยู่ทางฝั่งไหน
ก็ มี เวทีกลางอีกเช่นเดียวกันนะครับในช่วงตอนเย็นนะครับ
นะครับเดี๋ยวน้องว่านจะอยู่ทางฝั่ง ทางฝั่งต้นไม้นั่นเนาะทางบูธอ่า
วันที่เจ็ดนะครับก็มีหลากหลายกิจกรรมที่
แน็คโดรนโซนภาคเหนือนะครับเดี๋ยวพรุ่งวันที่ห้าน้องว่านขึ้นเวทีด้วยไหม
ผสมผสานกันภายในงานนะครับเริ่มต้นด้วย
ขึ้นด้วยนะครับผมอ่านี่ก็เป็น
ที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือ
อ่าทางศูนย์บริการภาคเหนือของเรานะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับมีอันนี้อยู่
เอ่อการประชุม ดินและปุ๋ยแห่งชาติครั้งที่เจ็ดนะครับ ซึ่งจะจัดที่ณ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือเรียกว่าสเต็กนั่นเองนะครับ
โซนลำพูนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่า
แล้ว
ร้านโดรนนะครับที่มาร่วมในงานนี้อีกสองสามร้านนะครับผมเยอะเหลือเกินโอเคครับผมไปดูกันครับ
แล้วบอกกับ ภายในงานก็ยังมีอีกนะครับที่เป็น เสวนาเชียงกาพารวยนะครับธุรกิจพึ่งพาตัวเองได้ วุฒิเสนนะครับ และก็คุณป้าเกษยิ้มนะครับ ก็จะนำ ทีมงานนะครับมาแสดงสดในวัน อันนี้น่าจะไม่ใช่แค่เก้าโมงแล้วครับเริ่มตั้งแต่
อ้าวเจออีก หนึ่งล็อกนะครับ
เช้ามืดเลยแหละครับ
เป็นล็อกของ
ใน
ไอพี
ช่วงเช้ามืดนะครับเราจะมีกิจกรรมอีกอันนึงนะ
ซีเอ็กซ์นะครับผมเดี๋ยว ไปดูนะครับผม
นะครับ
เดี๋ยวนี้เลยเจอ
พอหลังจากเก้าโมงเช้าเสร็จแล้วจะมีการมอบมอบรางวัลอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมี
คุณเจนพบ เข้ามาได้เข้ามาได้
ไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับผมนี่
การโชว์
นะครับของคุณเจนพบนะครับเคย
Coffee Drip นะครับ โดย Thailand Whiskey นะครับที่โซนเวทีกลางอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ใครเคยได้ดูนะครับในช่อง YouTube เยอะๆนะครับก็ นะครับ คุณเจนพบนี่จะออกบ่อย
ออกบ่อย
ออกบ่อยมาก
นะครับณโซนเวทีกลางครับก็จะมา
วันนี้ซื้อโดรนได้อะไรได้ปุ๋ย
ปุ๋ยหนึ่งตันครับ
สอบถามเรียนเชิญ
หลุยหนึ่งตันด้วยนะ
และของงานเกษตรภาค
หรือยา
ครับผม
เหนือในครั้งนี้นะครับ
อิมิดาโกเจ็ดสิบ
นี่โอเค
จาก ไอซี พีระดา
นะครับผม นี่นะครับ ไม่สนใจโดรนเลยนี่มาดูน้องนี่น่ารักนะครับชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
อย่าเดี๋ยวออกสื่อ
มีหลังไมค์มาว่าตอนนี้
ชื่อ ชื่อน้องฟางค่ะ
ชื่อน้อง
อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆก็เป็น
ชื่อน้องฟางนะครับต้องสู้กับเสอันนี้หน่อยไม่ได้เอาไม้ติดมานะครับผมชื่อน้องฟางจำชื่อน้องได้ยัง
น่าจะเป็นที่ถูกต้องแล้วนะครับในช่วงบรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับ
จำชื่อ
ขอเชิญชวนนะครับผู้ท่องเที่ยวงาน
ทีมตัวเองได้ยัง ยัง ตายแล้ว
ทุกท่านนะครับ
โอเคนะครับผม
นอกจากเดินเที่ยวแล้วนะครับยังไปชมเบียงช็อปนะครับตรงจุดบริเวณ
นะฮะ เดี๋ยวไปพาไปดูอีกล็อกหนึ่งนะครับผมเป็น อ่า เอ็ม เจ จีนะครับผม
โซนอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
โอเค นะครับ
บริเวณกาดนางเอกศาสตร์หรือที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับถ้าเป็น
เขาอยู่ไหมเนาะ น่าจะอยู่ นี่เจอกับ ช่าง
เกษตรมชเราจะรู้กันคุ้นเคยกันดีที่เรียกว่ากาดโคกโค้งนะครับ
ฟุกนะครับนี่นะครับผม
ตรงบริเวณแปลงนาข้าว
ถึง ถึงเชียงใหม่ยังครับ ยังไม่ถึง
นิทรรศการของธกส ซึ่งกำลังเริ่มนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูโอ้โหแปลงตรงนี้สวยมากเลยนะครับผมนะฮะมีบอลลูนบอลลูนด้วยนะครับผม
นอกจากนั้นนะครับที่เราได้เกิดไว้นะ
อ่านะครับเดี๋ยวพาไป อีกล็อกหนึ่งนะครับวันนี้เดินหลายหลายล็อกแล้วนะครับโดน
ก็เป็นการจัดแสดงบน
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ได้
อ่านี้นะครับอันนี้
นะครับ
มาวันนี้เอาล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเป็น อ่า
อัพของ ไฟนะครับ
เอ็ม เจ จี นะครับผมนะครับ
นะครับแต่ละโซนเขาจะมีจุดรับ
อ่าเป็นบริษัทโดรนเหมือนกันนะครับ ก็
นะครับ
พามาเยี่ยม
ครบหกโซนแล้ว
ล็อกสุดท้ายแล้วเดินไม่ไหวนะครับในงานนี้มี
ลดโลกร้อนได้
มีแปด
ครับ
น่าจะมีแปดค่ายเข้ามาร่วมนะครับผม
ใกล้
นี่ อ้าวเขาแจกน้ำทำงานให้เขาด้วย เออ นะฮะ โอเค สวยมากนะครับผมตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คเลยนะครับก็จะมีแปลงข้าวแล้วก็มีทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็จะมี ร้านรอบทะเลสาบเลยนะครับก็มีโชว์ขึ้นบอลลูนด้วยเนาะเท่าไหร่ห้าสิบบาท หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนู่นบอลลูนนะครับอ่ามาได้เลยนะครับตอนนี้วันนี้ฝนไม่ตกแล้ว